ที่ศาลมิสเตอร์เมราบอกผู้พิพากษาว่าคดีนี้เป็นคดีเกี่ยวกับสิทธิในการเลี้ยงดูปาโรและไม่ว่าการแต่งงานของริชีมาริชกาจะถูกหรือไม่กฎหมายก็ไม่ได้มีผลอะไรกับคดีนี้เรื่องนี้เกี่ยวกับอนาคตของปาโรเพราะปาโรจำเป็นจะต้องมีชีวิตและครอบครัวที่ดีริชีสามารถมอบทุกอย่างให้ปาโรได้ทนายรัศมีบอกอีกฝั่งว่าเธอไม่เห็นด้วยถามว่าอะไรที่ริชีสามารถมอบให้ปาโรได้แต่รัศมีไม่สามารถมอบให้ได้ทนายอีกฝ่ายบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องบอกเพราะสถานภาพของรัศมีกับริชีนั้นแตกต่างกันมากทนายรัศมีบอกเขาไม่ให้ความเคารพรัศมีอีกฝ่ายก็แย้งว่าเขาแค่พูดความจริงทนายรัศมีบอกทรัพย์สินเงินทองไม่ได้ทำให้ผู้คนเป็นพ่อแม่ที่ดีเสมอไปอีกฝ่ายก็ย้อนกลับว่าเธอไม่ควรใช้อารมณ์ความรู้สึกทางผู้พิพากษาเห็นด้วยกับทนายของรัศมีทนายรัศมีบอกเงินไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เด็กมีอนาคตที่ดีเสมอไปแต่การเลี้ยงดูต่างหากที่เป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งรัศมีก็ได้พิสูจน์ให้เห็นหลายครั้งแล้วว่ารัศมีเป็นแม่ที่ดีสามารถมอบความต้องการพื้นฐานให้กับปาโรได้ทนายของนีลามบอกความต้องการพื้นฐานนั้นรวมถึงอาหารเสื้อผ้าและที่อยู่อาศัยด้วยและรัศมีได้พิสูจน์ว่ามีสิ่งเหล่านี้แล้วหรือไม่ราโนไม่พอใจบอกกับทนายของนีลามว่าบ้านของเธอก็เป็นเหมือนของบ้านรัศมีเช่นกันทนายบอกว่าแต่ว่าริชีมีบ้านที่ใหญ่กว่าผู้พิพากษาถามว่าปาโรอยู่ที่ไหนเพราะเธอจะประกาศคำตัดสินหลังจากที่ได้ฟังความต้องการของปาโรนีลามบอกผู้พิพากษาว่าปาโรเป็นแค่เด็กและจะไม่เข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้ปาโรต้องการจะอยู่บ้านของเธอแต่รัศมีจะพาปาโรหนีไปผู้พิพากษาเตือนให้ทุกคนอย่าได้พูดแทรกอีกทนายรัศมีบอกปาโรโชคดีที่ได้อยู่กับรัศมีมาตั้งแต่เกิดและมีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับรัศมีเธอรู้ว่าปาโรเป็นเด็กและชอบไปที่บ้านของริชีแต่อย่างไรปาโรก็ต้องกลับมาหารัศมีซึ่งเธอมั่นใจว่าปาโรจะต้องเลือกรัศมีมากกว่าคนอื่นทนายของนีลามเห็นด้วยกับทนายรัศมีทำให้นีลามไม่พอใจบอกผู้พิพากษาว่าปาโรต้องการที่จะอยู่กับเธอผู้พิพากษาสั่งให้ตำรวจพานีลามออกไปจากห้องพิจารณาคดีทนายของนีลามบอกผู้พิพากษาว่าเขาเห็นด้วยที่ว่าปาโรมีบ้านและอยู่กับรัศมีแต่รัศมีไม่มีงานทำแล้วรัศมีจะหาเงินมาเติมเต็มความต้องการพื้นฐานของปาโรได้อย่างไร ลักษมีออกมาที่คอกพยานบอกผู้พิพากษาว่าเธอเคยถูกบังคับให้ลาออกจากงานแต่ตอนนี้เธอมีงานทำแล้วและเธอจะดูแลปาโรเป็นอย่างดีไม่ให้ขาดตกบกพร่องริชีออกมาที่คอกพยานบอกผู้พิพากษาว่าเขาต้องการจะอยู่กับปาโรเขารู้ว่าลักษมีจะทำให้ปาโรมีชีวิตที่ดีได้เพราะเธอรักปาโรมากเขาเองก็เป็นพ่อของปาโรแต่เขาไม่มีโอกาสที่จะพิสูจน์ว่าเขาเป็นพ่อที่ดีลักษมีถามริชีว่าเขาจะพรากปาโรไปจากเธอเพียงเพราะต้องการโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองอย่างนั้นหรือริชีบอกปาโรก็เป็นลูกสาวเขาเช่นกันเขาแค่ต้องการจะใช้เวลาอยู่กับปาโรลักษมีบอกปาโรเป็นชีวิตของเธอเธออยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีปาโรผู้พิพากษาบอกว่าเธอเข้าใจความรู้สึกทุกอย่างของทั้งสองแต่เธอจะประกาศคำตัดสินก็ต่อเมื่อปาโรมาถึงที่นี่แล้วเท่านั้นเพราะเธอต้องการจะพูดคุยกับปาโรก่อนที่โรงเรียนปาโรเห็นโรฮันนั่งเศร้าก็สงสัยโรฮันบอกเขาได้ยินมาริชกาบอกคีรันว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเธอที่นี่เพราะแม่ลักษมีจะพาเธอไปจากที่นี่ตลอดไปปาโรบอกเธอไม่อยากไปโรฮันบอกว่าย่านีลามเคยบอกว่าผู้พิพากษาจะต้องรับฟังทนายเพราะทนายเมราเป็นทนายความที่เก่งที่สุดในเมืองนี้ปาโรยิ้มบอกว่าเธอมีแผนการแล้วต่อมาเจ้าหน้าที่ผู้หญิงสองคนพาปาโรกับโรฮันมาที่ศาลผู้พิพากษาถามปาโรว่าเธอมีความสุขที่ได้อยู่กับลักษมีหรือไม่ปาโรร้องไห้ลักษมีกับริชีและโรฮันช่วยกันปลอบปาโรปาโรบอกเธอมีความสุขมากที่ได้อยู่กับแม่แต่เธอก็ต้องการพ่อริชีเช่นกันอันจันคิดว่านีลามพูดถูกที่ว่าปาโรจะต้องเลือกที่อยู่กับพวกเขามาริชกาวิตกกังวลคิดว่าทำไมลักษมีกับปาโรถึงไม่ออกไปจากชีวิตเธออีกปาโรบอกผู้พิพากษาว่าแม่ลักษมีให้เธอได้ทุกอย่างแต่เธอก็อยากใช้เวลากับพ่อเช่นกันผู้พิพากษาถามว่าถ้าจะต้องเลือกเธอเลือกที่จะอยู่กับใครปาโรบอกเธอไม่สามารถจะเลือกคนใดคนหนึ่งได้เธอขอร้องให้ผู้พิพากษาอนุญาตให้เธออยู่กับแม่และพ่อด้วยทุกคนรู้สึกซาบซึ้งกับคำพูดของปาโรผู้พิพากษาประกาศคำตัดสินว่าริชีกับลักษมีจะต้องอยู่ในบ้านหลังเดียวกันในฐานะผู้ปกครองของปาโรเป็นระยะเวลา3 เดือนทุกคนได้ยินก็ตกใจในขณะที่ปาโรดีใจ มาริชกาโวยวายโทรบอกให้คิรันรีบมาช่วยเธอ นีลามกลับเข้ามาในห้องพิจารณาคดีสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น มาริชกาบอกผู้พิพากษาตัดสินให้ลัศมีกับปาโรมาอยู่ที่บ้านของพวกเขา นีลามไม่พอใจโวยวายกับผู้พิพากษา ผู้พิพากษาเตือนว่าถ้าใครฝ่าฝืนคำสั่งเธออีกครั้ง เธอจะให้ตำรวจมาจับกุม เธอเห็นว่าปาโรกับโรฮันรักและห่วงใยกันมากเหมือนกับพี่น้องกันแท้ๆ และเธอจะเรียกพบริชีลัศมีปาโรและโรฮันเดือนละครั้ง เพื่อจะติดตามความคืบหน้า เธอขอให้ริชีลัศมีอย่าเห็นแก่ตัว เพราะปาโรต้องการจะอยู่กับพวกเขาทั้งคู่ จากนั้นผู้พิพากษาบอกทนายลัศมีว่าอีกไม่กี่เดือนต่อจากนี้ เธอจะได้เห็นว่าปาโรจะมีความสุขกับการอยู่บ้านของริชีหรือไม่ ริชีกับลัศมีจะต้องอยู่ด้วยกันในฐานะผู้ปกครองของปาโรเพื่อเห็นแก่ปาโร ลัศมีจะแย้งแต่ผู้พิพากษาบอกให้ลัศมีย้ายเข้าไปอยู่บ้านของริชีภายในวันนี้ และสมาชิกในครอบครัวของริชีจะต้องยอมรับลัศมี ถ้าใครกล้าสร้างปัญหาให้ลัศมีก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ต่อมาการพิจารณาสิ้นสุดลงลัศมีกับริชีรีบมาหาปาโร พวกนักข่าวคุยกันว่าพวกเขาไม่เคยเห็นผลการตัดสินแบบนี้มาก่อน ซึ่งเด็กจะได้อยู่กับพ่อและแม่ของตัวเอง ทนายลัศมีบอกให้ลัศมีเตรียมเก็บข้าวของเพื่อย้ายไปอยู่บ้านของริชีภายในคืนนี้ ลัศมีบอกเธอไม่อยากไป แต่ทนายบอกมันเป็นคำตัดสินของศาล คืนนั้นราโนกับชาลูช่วยกันเก็บของให้ลัศมี ทนายมาหาลัศมีบอกว่าลัศมีตัดสินใจถูกต้องแล้ว ลัศมีบอกเธอไม่ได้อยากกลับไปที่บ้านหลังนั้น แต่เธอไม่อยากให้ริชีได้รับสิทธิ์ในการเลี้ยงดูปาโร ชาลูบอกเธอคงจะต้องคิดถึงปาโรมาก ราโนบอกให้ปาโรอย่าได้ลืมเธอและกลับมาเยี่ยมเธอบ้าง ปาโรก็ตอบตกลง ทันใดนั้นทุกคนได้ยินเสียงรถยนต์ของครอบครัวโอเบอรอยมาจอดที่หน้าบ้าน ต่อมาลัศมีกับปาโรเดินทางมาถึงหน้าบ้านโอเบอรอย ปาโรยิ้มอย่างมีความสุข ในขณะที่ลัศมีคิดว่าเธอกลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้งในฐานะแม่ของปาโรไม่ใช่ในฐานะภรรยาของริชี เธอจะไม่ปล่อยให้ใครทำไม่ดีกับลูกของเธออีก ลัศมีตอนที่ 2029ในบ้านคาริชมาบอกอนุชกาว่าเธอไม่อยากเชื่อเลยว่าลักษมีจะกลับมาอยู่บ้านของพวกเขาอีกครั้งความซวยจะกลับเข้ามาอยู่ในบ้านอีกครั้งอายุธมาบอกริชีด้วยความดีใจว่าลูกค้าที่ไม่ได้จ่ายเงินให้พวกเขามานานได้จ่ายเงินแล้วในวันนี้ริชีตรวจสอบในโทรศัพท์และดีใจอายุธบอกช่วงเวลาที่ดีของพวกเขากำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วริชีเห็นด้วยกับอายุธพ่อของอายุธลงมาที่ห้องโถงบอกริชีด้วยความดีใจว่าพวกเขาชนะคดีเกี่ยวกับที่ดินแล้วริชีกอดอายุธด้วยความดีใจดาดีบอกมันเป็นข่าวดีมากพ่อของอายุธบอกพวกเขาสามารถขยายกิจการโรงแรมได้แล้วอนุชกาบอกว่าคาริชมาเคยบอกเธอว่าลักษมีเป็นตัวซวยและเป็นโชคร้ายแต่ทำไมทุกอย่างถึงได้เป็นแบบนี้คาริชมาบอกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพราะลักษมีแต่เป็นผลมาจากความพยายามของพวกเขาต่างหาก ดาดีมาที่หน้าแท่นเทวรูปขอบคุณพระเป็นเจ้าที่ทำให้ลักษมีกับความโชคดีกลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้งเธอจุดตะเกียงไฟดวงหนึ่งและเห็นเปลวไฟสั่นไหวจนทำให้ตะเกียงอีกดวงหนึ่งติดไฟขึ้นมาซึ่งตะเกียงดวงนั้นวิเรนดาเคยซื้อเอาไว้และยังไม่ถูกจุดนีลามผ่านมาเห็นก็รู้สึกแปลกใจดาดีบอกนีลามว่าความโชคดีได้มาอยู่หน้าประตูบ้านของพวกเขาแล้วและลักษมีได้กลับมาอยู่ที่บ้านของพวกเขาแล้วที่บ้านของราโนราโนมีท่าทีอารมณ์เสียบอกให้ชาลูทำอาหารให้เธอชาลูถามราโนว่าทำไมเธอถึงได้เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ตั้งแต่ลักษมีไปจากที่นี่ราโนบอกเธอทำตัวดีกับชาลูก็เพราะเห็นแก่ปาโรชาลูถามว่าเมื่อปาโรไปจากที่นี่ราโนจึงไม่สนใจเธอแล้วอย่างนั้นหรือราโนบอกว่าใช่บอกให้ชาลูอย่าได้รบกวนเธอชาลูบอกว่าเธอนั้นไม่เข้าใจว่าทำไมราโนถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้ราโนถามว่าทำไมชาลูถึงกล่าวหาเธอเพราะชาลูก็ชอบทะเลาะกับเธอชาลูบอกว่าเธอยอมรับว่าเธอไม่ชอบที่ราโนทำไม่ดีกับลักษมีแต่เธอก็เคารพและหวังดีต่อราโนเสมอราโนบอกถ้าชาลูไม่ชอบเธอก็ไม่เป็นไรบอกให้ชาลูเลิกคุยกับเธอชาลูบอกบ้านหลังนี้มีแค่เธอกับราโนถ้าพวกเธอไม่คุยกันก็คงรู้สึกแปลกๆราโนบอกให้ชาลูไปจากบ้านเธอเหมือนลักษมีกับปาโรที่บ้านโอเบอรอยลักษมีพาปาโรมาที่หน้าประตูบ้านเห็นดอกไม้ตกแต่งเรียงกันเป็นข้อความต้อนรับอยู่ที่พื้นทุกคนมารวมตัวกันที่ห้องโถงนีลามบอกให้ปาโรเข้ามาหาเธอดาดีหยุดปาโรบอกนีลามว่าตะเกียงไฟดวงพิเศษของวิเรนดาถูกจุดขึ้นในวันนี้ ซึ่งมันไม่ได้ถูกจุดมานานแล้วและมันเป็นสัญญาณของพระเป็นเจ้าว่าความโชคดีได้มาเยือนบ้านของพวกเขาแล้วดังนั้นเธอจึงต้องการทำอารตีเพื่อต้อนรับลักษมีและปาโรเข้าบ้านตามธรรมเนียมทางด้านมาริชกาแต่งตัวอยู่ในห้องอนุชกามาบอกว่าลักษมีมาถึงแล้วเธอเห็นมาริชกาแต่งตัวอย่างสวยงามก็รู้สึกแปลกใจที่ห้องโถงคาริชมาถามดาดีว่ากำลังทำอะไรดาดีบอกเธอทำตามธรรมเนียมของครอบครัวเพราะสะใภ้ของพวกเขาได้กลับมาที่นี่และปาโรก็เป็นลูกหลานของพวกเขานีลามบอกดาดีว่ามันไม่จำเป็นเพราะลักษมีกลับมาอยู่ที่นี่ในฐานะแม่ของปาโรไม่ใช่ฐานะสะใภ้ดาดีถามถ้าลักษมีไม่ได้เป็นสะใภ้ของพวกเขาแล้วและจะเป็นแม่ของปาโรได้อย่างไรเธอบอกให้มูเกลสไปเตรียมสิ่งของสำหรับทำพิธีต้อนรับลักษมีจะแย้งแต่ดาดีห้ามไว้อันจันกระซิบถามคาริชมาว่าพวกเขาจะหยุดเรื่องนี้ได้อย่างไรคาริชมาบอกไม่มีใครสามารถหยุดดาดีได้ อันจันเห็นด้วยบอกว่าขนาดนีลามยังทำอะไรไม่ได้เลยปาโรบอกให้ดาดีทำพิธีเพราะเธออยากไปหาโรฮันแล้วดาดีบอกปาโรว่าอายุธกับโรฮันเป็นคนทำข้อความต้อนรับที่หน้าประตูบ้านอายุธบอกดาดีว่าโรฮันมีความสุขมากและตอนนี้โรฮันคงที่จะเตรียมอะไรให้ปาโรกับลักษมีอยู่ในห้องจึงไม่ได้ลงมาที่ห้องโถงที่บ้านของราโนราโนบอกให้ชาลูไปอยู่กับปาโรและลักษมีชาลูบอกเธอจะไปอยู่ที่นั่นได้อย่างไรเพราะเธอก็ไม่ได้อยากให้ลักษมีกับปาโรไปอยู่ที่นั่นราโนบอกชาลูไม่เข้าใจเธอเธอเป็นห่วงลักษมีมากเธอไม่เชื่อใจครอบครัวโอเบรอยโดยเฉพาะริชีลักษมีเองก็ไม่เชื่อใจริชีเช่นกันชาลูถามว่าราโนอยากจะให้เธอย้ายไปอยู่กับลักษมีราโนจึงได้ทำตัวแปลกๆกับเธออย่างนั้นหรือราโนบอกว่าชาลูควรไปอยู่กับลักษมีตั้งแต่แรกแล้วชาลูร้องไห้และกอดราโนราโนบอกให้ชาลูไม่ต้องทำเป็นรักเธอชาลูบอกราโนไม่ใช่คนเลวเพราะราโนพูดปกป้องลักษมีในศาลราโนบอกเพราะเธออยากให้ลักษมีชนะคดีชาลูถามว่าราโนเป็นห่วงลักษมีอย่างนั้นหรือราโนบอกว่าใช่และลักษมีจะอยู่ที่บ้านโอเบอรอยเพียงลำพังได้อย่างไรเพราะว่าเธอนั้นไม่เชื่อใจใครเลยที่บ้านโอเบอรอยอนุชกาตามมาริชกาออกมาจากห้องถามว่าทำไมถึงได้ดูเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันมาริชกาบอกเธอจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะเธอไม่มีทางเลือกอนุชกาไม่เข้าใจมาริชกาบอกถึงเวลาที่ตัวเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อจะเอาชนะลักษมี อนุชกาบอกว่าเธอยังไม่เข้าใจอยู่ดี มาริชกาบอกเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ และนี่คือบ้านของเธอ ดังนั้นลัศมีจะต้องไปจากที่นี่ ที่ห้องโถงคนรับใช้นำสิ่งของสำหรับทำพิธีต้อนรับมาวางไว้ที่ประตูบ้าน ดาดีบอกให้ริชีไปยืนข้างลัศมี นีลามไม่พอใจหันหลังให้ทุกคน อัญจันบอกดาดีว่าริชีกับลัศมีไม่ใช่สามีภรรยากัน ดาดีบอกแต่ศาลยอมรับว่าริชีกับลัศมีเป็นสามีภรรยากัน และศาลสั่งให้ทุกคนทำตัวดีๆกับลัศมีไม่อย่างนั้นพวกเขาจะต้องติดคุก อายุธบอกให้ริชีทำตามที่ดาดีบอก ริชีเดินไปยืนข้างปาโร ปาโรก็จับมือลัศมีกับริชีไว้ ดาดีทำมาราตีให้ทั้งสามในขณะที่มาริชกากับอนุชกาลงมาที่ห้องโถง ดาดีบอกให้ลัศมีเดินเหยียบถาดใส่สีแดงและก้าวเข้ามาในบ้าน จากนั้นเธอบอกว่าลัศมีเป็นโชคดีของพวกเขา เมื่อลัศมีกลับมาอยู่ที่นี่ก็ทำให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางและทำให้ปัญหาของพวกเขาหมดไป ลัศมีเดินเข้ามาในบ้านพร้อมกับปาโรและริชีอย่างวิตกกังวล